หน่อยก็ได้ไม้ไผ่มาเยอะแยะเลยค่ะ มันจะมีหลายสีค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันมีสีเหลืองกับสีขาวเนาะ ถ้าบ่ตั้งก็ล่มค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ดอกไม้งามๆจ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ บาย